เจ้าบอกว่าถึงแม้จะเกาะชายผ้าเหลืองแต่ไม่ปฏิบัติก็อยู่ห่างไกลจากพระพุทธเจ้าเป็นโยชน์ ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลจากพระพุทธเจ้าเป็นโยชน์แต่ปฏิบัติก็ถือว่าได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า นั้นมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายของเราว่าจะอยู่ใกล้ท่านหรือไม่ใกล้ท่าน อยู่ที่ใจของเราปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ ถ้าใจเราปฏิบัติเราก็ใกล้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใกล้ครูบาอาจารย์ ถ้าเราไม่ปฏิบัติถึงแม้จะไปอยู่เกาะชายผ้าเหลืองท่านก็เหมือนไม่ได้อยู่กับท่าน เพราะไม่มันตัวท่านอยู่ที่ธรรม ไม่ได้อยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ที่ร่างกายไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า จีวรอะไรต่างๆงั้นขอให้เราปฏิบัติบูชาเป็นหลัก แล้วเราจะอยู่ใกล้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ใดที่ปฏิบัติบูชาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นผู้ที่เห็นเราตถาคต เพราะผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นผู้เห็นธรรม ผู้เห็นธรรมก็คือผู้เห็นพระพุทธเจ้านั่นเอง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต งั้นอยากจะเห็นพระพุทธเจ้าตอนนี้ยังเห็นได้นะถึงแม้ สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้วนี้อยากจะเห็นหน้าพระพุทธเจ้านี่ปฏิบัติบูชาไป พอถึงขั้นโสดาบันปั๊บหน้าพระพุทธเจ้าจะโผล่ขึ้นมาทันที มีดวงตาเห็นธรรมปั๊บก็จะเห็นพระพุทธเจ้าทันที